สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นำมาชม สวนอินทผลัมบ้านทับควายนะครับ ตอนนี้เรา จัดเตรียมสถานที่ พร้อมที่จะเปิดสวนแล้วครับ เราจะเปิดสวนภายในวัน ที่สิบแปดกรกฎาคมนี้เป็นต้นไปครับ มาดูบริเวณภายในสวนครับ ฝนก็ตกทุกวัน ไม่ได้เปิด สักทีนี่วันนี้เราก็ อากาศเชิงดีกันฝนไม่ตกเราก็มาเปิด เปิดดูลูกลวงลูกลวงครับ ดูลูกแตกครับนี่ ลูก นี่เราก็เริ่มตัดขายบ้างแล้วครับ นี่ครับมีลูกค้ามาชม เราก็ตัดแบ่ง ครับดูผิวดูสวยครับ วันนี้วันนี้ฝน อากาศเปิดนิดนึงเลยเปิดเลยเลยเปิดถุงดูครับ ตกมาสองวันสองคืนแล้วครับนี่ ที่วันนี้จักกิตกตอนไหนอีกดูนี่ เลย เปิดก่อนครับเจ้าขู่เดี๋ยวก็จะปิดครับ มาดูหน่อยครับสี สีได้แล้วครับพร้อม หวานก็มาพร้อมที่เปิดสวนแล้วครับ นี่ครับมาดูต้นนี้ครับ ดูลูกดูผิวครับ ปีนี้ช่วงนี้โอ้ยตอนเขาสีฝนตกดี ฝนตกชุก ทำให้ ลูกแตกมากเลยเสียหายหลายครับ วันนี้นะครับ